สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดปีนักษัตรวอกหรือลิงนั่นเองนะครับ ซึ่งศาสตร์นี้จะเป็นศาสตร์ไทยผสมจีนนะครับ เป็นครั้งแรกของช่องเราด้วยเนาะที่จะไม่ใช่ครั้งแรก เราเคยพยากรณ์ไปแล้วครับ แต่เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็หยุดไปปีที่แล้วเนาะ แต่คราวนี้จะกลับมาทำแล้วก็พยากรณ์ให้ทั้ง 12 ราศีหรือ 12 นักษัตรนั่นแหละนะครับ ซึ่งเรามาดูกันเลยครับ ว่าปีนี้ปี 2024 นี้จะเป็นอย่างไรในดวงของเรานะครับ จะมี 2 ช่วงนะครับ โอเค ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description แอดไลน์ดีมาถามข้าวคุยได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ช่วยกันไปดูกันเยอะๆหน่อยนะ ในการดูดวงส่วนตัวนะครับ พอดีช่วงนี้เงียบมากๆเลยYouTube ก็ไม่ได้เดือนนี้ครับ เพราะว่าผมต้องใช้ ค่ายาของ YouTube เอาไปจ่ายค่ายา แต่ว่าเดือนนี้ไม่ได้ครับ คือ ปีที่แล้วก็ได้ครึ่งหนึ่งไม่ได้ครึ่งหนึ่งคือมี 12 เดือนใช่ไหม1 ปี ผมได้ YouTube แค่ 6 เดือน อีก 6 เดือนไม่ได้ แต่ปีนั้นมันไม่เท่าไหร่ เพราะมันเป็นแค่ค่ากิน แต่ปีนี้มันมีทั้งค่ากินและค่ายาด้วย ดังนั้นเนี่ย ถ้าเผื่อไม่ได้ครึ่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่งนี่แย่เลยนะ เพราะผมต้อง เขาเรียกอะไรต้องรักษาโรคเนี่ยเป็นปีครับ อย่างน้อย1ปีนะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้คือแค่กุมภาเอง มกรากุมภาเองเนาะ ดังนั้นอีกตั้งหลายเดือนเนาะ ช่วยๆกันดูด้วยครับ จะขอบคุณมากเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อ จะลดราคาให้ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ถึง 15 กุมภาพันธ์ วันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นวัน deadline ครับ โอเค อันนี้คือโปรโมชั่นใหม่เนาะของเดือนกุมภาทีนี้เรามาดูกันต่อที่คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดูดวงรายปี 2024 นะครับ จรนักกษัตริย์ปีมะโรง หรือปีงูใหญ่มังกรเนี่ยเองนะครับ ซึ่งจะตัดมาที่ 4 กุมภาพันธ์ 2024 นี้ก็คือหมายถึงว่าเข้าเขตปีมะโรงแล้วครับ ก็คือเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ ของผมอัดคลิปวันนี้วันที่ 6 ผมอัดคลิปวันที่ 6 ครับ แต่ว่าเปลี่ยนวันที่ 4 กุมภาพันธ์เนาะ ไม่ต้องงงนะว่าทำไมเปลี่ยนไม่ใช่วันตรุษจีนคือวันที่ 9 วันที่ 10 ปีนี้ คือ วันตรุษจีนที่เขาเฉลิมฉลองกันนะครับ มันเป็นวันที่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คือพูดง่ายๆว่าแต่ละปีไม่เหมือนกัน บางทีก็ไปเดือนมกราบางทีก็กุมภาถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาย้อนสถิติมันจะงงว่าตกลงวันนั้นวันนี้เปลี่ยนหรือยังถูกไหม เราจะงงเองนักพยากรณ์จะงง ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่างั้นเก็บสถิติคือ 4 กุมภาพันธ์เป็นวันตัดศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นวันเปลี่ยนศาสตร์นั่นเองนะครับ ก็คือวันหลิบชุนวัน อะไรนะ วัน วันลิบชุนเปลี่ยนฤดูกาลเนี่ยตั้งแต่วันที่4ไปเนี่ยคือวันเขาเรียกว่าฤดูใบไม้ผลิครับมันไม่ใช่ฤดูหนาวแต่ตามจริงเมื่อย้อนไปพันกว่าปีที่แล้วอะที่เขาเก็บสถิติครั้งแรกเนี่ยเขาจะใช้วันที่21 ธันวาคม21ธันวาคมของทุกปีเป็นวัน Winter Solstice เป็นวันสำคัญของโลกเพราะว่าจะมีวันเหมายันวันเคยได้ยินใช่ไหมวัน Autumn วัน Winter วัน Spring อย่างเงี้ยครับมันจะถ้าเป็นของจีน ขอโทษครับถ้าเป็นของฝรั่งเนี่ยจะเป็น Spring Equinox แล้วก็เป็นวัน Autumn อะไรอย่างเงี้ยครับ พวก Solstice อะไรทั้งหลายเนี่ยเห็นไหมครับ Winter Solstice เนี่ยคือวันที่เปลี่ยนศาสตร์คือเป็นวันที่หนาวที่สุดในรอบปี ผมก็งงว่าไปตั้งวันตรุษจีนวันที่หนาวที่สุดในรอบปีได้ยังไงแต่ว่ามันคือศาสตร์เนาะเรามันคือคำว่าศาสตร์กับใช้ชีวิตจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะศาสตร์จะตั้งวันไหนก็ได้ตามที่เขาคำนวณแต่ว่าวันที่แท้จริงอ่ะมันเป็นวันที่มีอุปสรรคกีดขวางคือหิมะครับอย่าลืมว่าประเทศจีนทั้งประเทศเนี่ยอยู่เหนือไทยทั้งหมดอยู่เหนือภาคเหนือเราไปหมดเลยเพราะว่าประเทศไทยกับประเทศจีนไม่ติดกันนะมันจะมีลาวกับพม่าเนี่ยเป็นเขตแดนกั้นระหว่างจีนกับไทยนะครับแล้วก็จะมีแม่น้ำโขงเนี่ยล่องขึ้นไป100กิโลเมตรนะครับโดยประมาณเนาะมีเศษอยู่แต่จำไม่ได้แต่เป็นประมาณ100กว่ากิโลนี่แหละนะครับไปอยู่ที่มณฑล เขาเรียกว่าจากคุนหมิงมั้งข้างที่ติดกับ ลาวกับพม่าเนี่ยครับ <coughs> ขออภัยครับ ทีนี้ พอติดเสร็จปุ๊บ มันคิดดูว่าประเทศจีนเหนือกว่าเราตั้ง100กว่ากิโลนะดังนั้นเนี่ยประเทศจีนจึงแบ่งครึ่งประเทศเป็นเขตหนาวข้างบนคือหิมะตกตั้งแต่มณฑลเจียงซูก็คือเซี่ยงไฮ้อะครับมีเขตหิมะตกได้แต่พอหลังจาก มณฑลเจ้อเจียงลงมาเนี่ยก็คือครึ่งประเทศเนี่ยจะไม่มีหิมะดังนั้นเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าประเทศจีนจะมีอยู่เขตหนาวทั้งปีกับ เขตเย็น ชื้นทั้งปีเนาะดังนั้นเนี่ยจะคล้ายๆประเทศไทยก็คือข้างล่างเนี่ยจะคล้ายไทยแต่ก็ยังอุณหภูมิต่ำกว่าไทยทุกครั้งนะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่อากาศย้วยหมายถึงว่า ขอบ เส้นที่มันเป็นอากาศหนาวอะครับขั้วโลกอะมันย้วยลงมามันเลยทำให้ประเทศจีนเนี่ย ติดลบกันแบบ มหาศาลนะครับประเทศจีนเป็นประเทศที่ แต่ก่อนไม่ได้เป็นหนาวขนาดนี้เพราะว่าสมดุลโลกมันมีแต่พอปีนี้มันเป็น เอลนิโญเนาะมันก็เลยเกิดภาวะเปลี่ยนแปลงสุดขั้วเลยทำให้ประเทศไทยไม่หนาวแต่ประเทศจีนหนาวจะเป็น หิมะทั้งประเทศนะครับพูดง่ายๆคือเหมือนว่าจะแช่แข็งทั้งประเทศเลยดังนั้นประเทศจีนประสบภัยหนาวแต่บ้านเราประสบภัยร้อนนะครับประมาณนี้แรงครับประมาณนี้คนไทยเราเนี่ยแรงมากเดี๋ยวเนี่ยต้นปีแรงมากๆเพราะว่ามันเป็นเอลนิโญขึ้นสูงสุดด้วยในช่วงฤดูหนาวนี้กับฤดูปลายฤดูหนาวนี้ด้วยนะครับก็เลยทำให้มันค่อนข้างแรงไม่มีพายุเข้าเนาะอ่ะทีนี้ ดังนั้นประเทศจีนจะมีหิมะแล้วก็หนาวมากเลยทำให้เขาจัด Winter Solstice ไม่ได้ตรุษจีนเนี่ยมันหนาวคือพูดง่ายว่ามันไม่คึกคัก เขาทุกคนก็ต้องอยู่ในบ้านถูกไหมเพราะหิมะมันหนามากเลยไปที่ไหนก็ไม่สนุกดังนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นฤดูใบไม้ผลิก็คือวันธาตุไม้แข็งแรงวันแรกก็คือวันที่ แต่ไม่แน่ใจว่าวันที่ธาตุไม้แข็งแรงคือวันที่4กุมภาพันธ์หรือวันตรุษจีนที่เราเฉลิมฉลองกันคือตรงกับวันที่9ที่10ในปีนี้เนาะอันนี้คือไม่แน่ใจแต่ว่าคือหาข้อมูลมาแต่ลืมครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่าไม่ค่อยพยากรณ์ไงพยากรณ์ตรงนี้แค่ ปีที่แล้วก็ไม่พยากรณ์ก็เลยลืมนะครับก็เอาเป็นว่าประมาณว่าเขาเปลี่ยนมาเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วกันเพราะจะได้มีความเป็นมงคลคือผลิดอกออกผลมันเป็นการเริ่มต้นคนประเทศจีนจึงเริ่มต้นวันตรุษจีนเนี่ยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ reset นะครับเพราะว่าเขาเอาความเป็นมงคล นะครับเหมือนคนไทยนี่แหละใช้ความเป็นมงคลเนาะอ่ะก็คือใช้ธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าเปลี่ยนนะอะไรประมาณนี้เปลี่ยนใหม่นะในทุกๆปีก็คือให้เปลี่ยนปีนักษัตริย์นี่ครับเปลี่ยนทุกครั้งในวันที่4กุมภาพันธ์นะครับทีนี้เราย้ายจากปีเถาะเนี่ยเข้าสู่ปีมะโรงนะครับให้สังเกตที่ดาวพฤหัสนะ คือศาสตร์นี้ผมไม่ได้อุตริพูดขึ้นมาตามจริงมันมีอยู่แล้วคือพูดง่ายๆว่าผมไปจับเอาดาวพฤหัสบดีดวงเดียวแต่ผสมไทยกับจีนซึ่งมันมีอยู่แล้วด้วยแต่ผมแค่ มีความรู้สองศาสตร์นี้ก็เลยเอามาพยากรณ์นะครับเอามาผนวกกันเลยดาวพฤหัสบดีคือดาวไทสวยหรือดาวซิงมู่นะครับ มีอยู่สองชื่อแต่เราได้ยินคำว่าไทสวยเยอะนะแต่เราไม่ค่อยได้ยินคำว่าซิงมู่เนาะ คือดาว ไทสวยคือดาวที่หมายถึง ปีนักษัตริย์จรมาปีนักษัตริย์ปัจจุบันเขาเรียกว่าไทสวยทับนะครับไทสวยแปลว่าดาวพฤหัสหรือดาวผู้ใหญ่ คืออย่างนี้ ผมไม่ได้โมเมด้วยนะเพราะว่า คนที่เรียนโหราศาสตร์จีนเนี่ยเป็นคนไทยอ่ะ เขาพูดหลายคนเลยว่าดาวไทสวยคือดาวพฤหัสดังนั้นเนี่ยไทสวยตรงกับดาวพฤหัสของคนไทยที่บอกว่ามันเป็น ดาวผู้ใหญ่เข้าใจไหมครับคือพูดง่ายๆว่า ทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสเนี่ยตามจริงเนี่ยเราจะต้องบวกผนวกเข้าไปวงเล็บว่าผู้ใหญ่ด้วยหมายถึง ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวผู้ใหญ่พูดง่ายๆคนไทยจะเรียกว่าดาวพฤหัสบดีคือดาวผู้ใหญ่ถ้าเพื่ออย่างเช่นพฤหัสทับลัคแปลว่าผู้ใหญ่จะมองเห็นตัวเราผู้ใหญ่จะวิ่งเข้าหาตัวเรานะครับมองเห็นตัวเราอะไรประมาณนี้หรือถ้าเข้า คู่ครองหุ้นส่วนก็หมายถึงว่า ผู้ใหญ่เพศตรงข้ามจะให้คุณจะมองเห็นตัวเราอะไรประมาณนี้เห็นไหมครับจะมีคำว่าผู้ใหญ่เสมอดาวพฤหัสบดีเนี่ยดังนั้นตรงกับโหราศาสตร์จีนคือไทยกับจีนเหมือนกันเยอะนะครับถ้าใครเรียน2วิชานี้เราจะจับเคล็ดจับเกร็ดได้เยอะมากแต่บางคนก็บอกว่ามันตีกันมั่วมันแล้วแต่คนเนาะแต่ผมเนี่ยคือได้เหมือนอาจารย์มาก็คืออาจารย์ก็รู้ทั้งไทยทั้งจีนตัวผมเองก็รู้ทั้งไทยทั้งจีนซึ่งไม่ได้เรียนแบบอาจารย์นะแต่ว่าดันเหมือนกันพอดีนะครับมันถึงมาเจออาจารย์ท่านนี้แล้วชอบอาจารย์ท่านนี้แล้วก็เรียนศึกษากับอาจารย์ท่านนี้ไงครับ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวไทยสวยทับปีมะโรงหมายความว่ามะโรงจะได้ พลังฟ้าแรงทำให้เกิดพลังหยางอันนี้คิดเองนะ คือปีนักษัตริย์ไหนคือปีนักษัตริย์นั้นเนี่ยมีพลังมากอย่างเช่นปีนี้เป็นปีมะโรงนะครับก็จะได้ฟ้าเหมือนกับได้พลังงานฟ้ามามากเลยทำให้มีพลังวิ่งชนปะทะจอนะครับดังนั้นปีจอจึงเป็นปีชงปีชงมีจริงครับหมายถึงว่าคือสมมติเราเป็นจอเราอยู่ในบ้านเราจะไม่เห็นละกากับกุลนะครับหมายถึงว่า เราอยู่ในบ้านเราจะไม่เห็นสองฝั่งนี้ว่าเขาทำอะไรแต่เราจะเห็นฝั่งตรงกันข้ามจริงไหมคนตรงข้ามทำอะไรเราเห็นหมดเลยนะครับก็คือนี่แหละพอมันทำไม่ดีกันปุ๊บพอฉันมีพลังปุ๊บวิ่งเข้าใส่อีกฝ่ายหนึ่งก็คือตีกันเนี่ยเขาเลยเรียกว่าชงนักษัตริย์ชงนะครับแต่ชงไม่ได้ชงลายขนาดนั้น ชงมีอย่างเดียวคือระวังป่วยนะครับนอกนั้นคือไปทำประกันนะครับนอกนั้นไม่ต้องตกใจมากชงมันก็คือการที่ปะทะกัน การชงคือการรวยจำไว้ถ้าคุณไม่ชงคุณจะไม่รวยเพราะว่าซินแซเนี่ยเขาเปิดโลกผมมาแล้วว่าแล้วผมก็จะมาเปิดโลกพวกคุณว่าการชงเป็นการที่มีสิทธิ์จะรวยเพราะคนรวยทั้งหลายเขาชงกันหมายความว่าปีชงคือปีที่เขารวยญาติผมคนหนึ่งนี่แหละเคยพูดเมื่อ10 ปีที่แล้วบอกว่าเขามือขึ้นมากเลยเขาเล่นหุ้นรวยครับ เขาบอกว่าเขาเฮงในปี ชง ผมก็งงว่าตอนแรกเราไม่รู้ตรงนี้เขาบอกว่าชงมันร้ายไม่ใช่หรอตอนนั้นยังไม่รู้ศาสตร์อะไรเลยนะครับคือยังเป็นคนเหมือนพวกคุณนั่นแหละคือไม่รู้อะไรเลยเรื่องเกี่ยวกับการพยากรณ์อะไรเนี่ยนะครับ เอ้าชงเขาว่าอุบัติเหตุไม่ใช่หรออะไรเงี้ยผมก็เลย เริ่มมีข้อมูลสถิติหนึ่งแล้วว่าอ๋อโอเคญาติเรานะ เขาดีในปีชงทีนี้พอมาเจออาจารย์ท่านคณะซินแสท่านนี้ก็เลยบอกว่า คนที่ในดวงชะตาไม่มีชงเนี่ยชีวิตจะราบเรียบชีวิตจะไม่รวยคือพูดง่ายๆว่าจนยังไงเกิดมามันก็จนอยู่อย่างนั้นเพราะมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงการชงคือการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าถ้าไม่ชงก็ไม่เปลี่ยนถ้าชงมันถึงจะเปลี่ยนเหมือนกับเราถ้าไม่มีเรื่องเราจะเปลี่ยนไหมครับไม่อย่างเช่นสมมติว่า เรากำลังอึดอัดกับที่ทำงานถ้าเราไม่เปลี่ยน มันก็ไม่มีดีขึ้นมันก็ต้องอยู่กับความไม่สบายใจนั้นไปตลอดจริงไหมครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนไปอยู่ที่อื่นโอเคมันก็มีโอกาสจะดีขึ้นเพราะอยู่ในสังคมแวดล้อมใหม่ ถูกปะไอ้เก่าๆเรื่องเก่าๆมันก็จบอยู่ที่เก่าเราก็ไปเริ่มที่ใหม่อย่างเงี้ยครับเข้าใจหรือยังมันก็เหมือนกับชงชงมันหมายถึงการที่สับปะทะกันแล้วมันเกิดสับ คลังศัพท์แตกเขาเรียกคลังศัพท์แตกก็คือปีนักษัตริย์ฉลูกับมะแม่ผมเนี่ยมีทั้งฉลูและมะแม่ในดวงชะตาดังนั้นเนี่ยผมมีชงในดวงชะตาจริงๆก็แต่ยังไม่รวยนะแต่หมายความว่ามีนักษัตริย์นี้หมายความว่าชาติเนี่ยคุณรวยแน่นอนแต่คุณแค่ ยังไม่ถึงเวลาสำหรับคนที่มีฉลูกับมะแมคือมันหมายถึงทรัพย์เลยนะครับเพราะฉลูกับมะแมเป็นชัยโคนะครับคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นคลังทรัพย์ของนักษัตริย์จีนเนาะเขาเรียกว่า อย่างมังกรกับจอเนี่ยเป็นดินเหมือนกันแต่ดินหยางแต่ฉลูกับมะแมเป็นดินหยินผมอยากเกิดปีฉลูนะครับและฉลูแท้ด้วยนะครับเพราะเกิดหลังจากวันสงกรานต์ไปแล้วนะครับของศาสตร์ไทยดังนั้นเนี่ยก็เลยทั้งจีนและไทยเนี่ยจะตรงกันคือปีฉลูเนาะคืออย่างนี้ครับคนจีนเปลี่ยนที่4กุมภาพันธ์แต่ของไทยเปลี่ยนที่13เมษายนดังนั้นเนี่ยบางคนจะเป็นวอกผสมกับถอยหลังไปคือปีมะแม่ด้วยนะครับไม่ต้องงงนะไม่ต้องงงคือคนที่จะเป็นวอกแท้คือคนที่เกิดหลังสงกรานต์เท่านั้นนะครับแต่ใครเกิดก่อนสงกรานต์แปลว่าคุณเป็นสองนักษัตริย์คือมะแม่ผสมวอกนะครับไม่ต้องตกใจว่ามีการผสมแบบนี้ด้วยเหรอมีครับเพราะว่าถ้าเราเอาศาสตร์จีนมันก็คือคุณก็คือเกิดวอก 100% นั่นแหละแต่ถ้าเปิดเอาไทยปุ๊บคุณก็จะกลายเป็น มะแม่ไปเลยนะครับถ้าใครเกิดก่อนนะดังนั้นคุณจะเป็นมะแม่ดังนั้นเนี่ยถ้าเอาจีนก็วอกถ้ามะแม่ก็ไทยอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยผสมกันคือวอกกับมะแม่คุณจะเป็นคนสองแบบนะครับเป็นคนที่สับสนในตัวเองนิดนึงเพราะว่ามันเป็นสองนักษัตริย์นะครับคือดูตรงนี้ก็แม่นตรงนี้ก็ใช่ตกลงจะเป็นอะไรไม่ต้องตัดสินเพราะคุณเป็นทั้งสองโอเคนะครับเหมือนคล้ายๆกับคนที่เกิดปลายราศีอ่ะ เอ้ยหนูเกิดเมษ แต่ทำไมนิสัยเหมือนพฤษภคือแบบอะไรเงี้ยแยกไม่ออกตกลงพฤษภหรือเมษก็จะงงมากก็เนี่ยแหละครับเป็นคนปลายราศีมันจะได้ทั้งสองนะจำไว้ไม่จำเป็นต้องไปหาเหตุผลคุณจะเอาเมษก็ได้จะเอาพฤษภก็ได้แต่คุณไปดูว่าอันไหนตรงกว่าก็เอานั้นไปเลยหรือจะดูทั้งสองก็ไม่ผิดนะครับจำไว้ วอกกับมะแม่ก็เช่นเดียวกันอ่ะทีนี้เรามาดูเข้าศาสตร์ทีนี้ ได้พยากรณ์ที่แท้จริงแล้วนะทีนี้เรามาดูกันที่ช่วงแรกนะครับคนปีวอกเนี่ยจะดีมากเลยหมายถึงผู้ใหญ่สนับสนุนผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมเกื้อหนุนหรือเป็นสปอนเซอร์ให้เราดีมากดีทุกอย่างมีความโอเคอ่ะมีความสุขสงบดีในช่วงแรกแต่หลังสงกรานต์จะเหนื่อยขึ้นเพราะว่าตกตำแหน่งการงานหมายความว่าคุณเนี่ยจะต้อง ทุ่มเทเรื่องการงานเอาจริงเอาจังเรื่องการงานผู้ใหญ่ค่อนข้างจะจับตาเพ่งเล็งให้โอกาสแต่เพ่งเล็งดังนั้นเนี่ยมีทั้งดีและเสียข้อเสียคือหนักงานจะหนักแต่ข้อดีก็คือได้ผลงาน ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวปีหน้าคุณจะได้ออกดอกออกผลในปีที่คุณเหนื่อยปีนี้หลังจากครึ่งหลังอะครับครึ่งหลังจะเหนื่อยจะต้องรับผิดชอบจะต้องทำงานหนักนิดนึง แต่ว่าทำแล้วได้โบนัสอะไรประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยโบนัสมาปีหน้าไม่ใช่ปีนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าต้นดีปลายร้ายแต่เดี๋ยวปีหน้าจะดีขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับไม่ได้ร้ายหรอกแต่แค่ว่ามันอาจจะเหนื่อยนะครับในช่วง หลังสงกรานต์ไปก็คือหลัง30เมษายนเนี่ยนะครับ1พฤษภาคมจะเริ่มเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าทำดีมีผลไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผลจะออกในปีหน้าปีนี้ก็ดีครึ่งแรก แล้วก็เหนื่อยครึ่งหลังไม่เป็นไรเพราะว่าทำไปเถอะเดี๋ยวผลมันจะได้เองทุกคนต้องเหนื่อยครับการที่คุณอยากรวยคุณหลายคนเนี่ยอยากรวยแต่บอกว่าให้ทำงานไม่อยากทำมันเป็นไปไม่ได้โลกใบนี้เขาจะให้สมบัติเฉพาะคนที่ ขยันเท่านั้นถ้าคุณไม่ขยันคุณจะรวยได้ยังไงจริงไหมบางคนบอกว่าโอ๊ยก็เล่นหวยสิรวยได้แล้วคุณเคยรวยไหมครับ ก็บอกเลยว่าไม่ใช่ไหมคุณก็ยังไม่รวยไงดังนั้นเนี่ยคุณอย่าไปหวังว่าคุณเล่นหวยระเบิดแล้วคุณจะรวยเพราะถ้ารวยมันรวยไปนานแล้วมันรวยตั้งแต่คุณเล่นครั้งแรกแล้วครับถูกปะขนาดทำงานยังต้องค่อยๆสะสมไปเลยเงินเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำต่อให้เราขยันแทบตายถวายหัวเลยอ่ะ มันก็ยังไม่ได้ครั้งแรกถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะต้อง คือเข้าใจไหมว่าชีวิตเราอ่ะ มันเฉลี่ย80ปี มันไม่ได้หมายถึงว่าเรามีชีวิตแค่10ปีแล้วเราจะตายนะครับคือแบบว่าทำปุ๊บได้ผลปั๊บแล้วแบบอยู่แค่10ปีก็ไปละอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกไหมชีวิตมนุษย์ไม่ได้สั้นขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยชีวิตมันยืดมันยาว80ปีนะครับเฉลี่ยนะ80ปีอายุขัยเนี่ยดังนั้นเนี่ยคนเรามันก็ต้องใช้เวลาในการตั้งตัวตั้งตนกว่าจะได้โลกใบนี้ไม่ได้โหดร้ายแต่ก็ไม่ได้ปราณีคุณมากมายอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขยันเท่านั้นถึงจะอยู่ได้บนโลกใบนี้จำไว้ครับยังไงก็ มันดีนะไม่ต้องคิดมากเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe